วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กฎ แปดสิบยี่สิบ คืออะไร จะบอกว่ากฎนี้นะคะมีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญมากเลยสำหรับเจ้าของธุรกิจ เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของนะคะเขามีงานมากมายหลายสิบอย่างเลยใช่ไหมคะที่ต้องทำในแต่ละวัน มีหลายอย่างที่ต้องคิดต้องตัดสินใจในแต่ละวัน ฉะนั้น ถ้าเราไม่มีแผนไม่มีกลยุทธ์ในการทำงานนะคะ มันจะทำให้เราอะค่ะทำงานแค่ ทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ผลลัพธ์แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากฎ แปดสิบยี่สิบ เนี่ยคืออะไร มันคือกฎ ที่สามารถใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิตนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องงานนะคะ อันนี้เป็นขอเป็นหนังสือผู้แต่งเขาเรียกว่า อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ากฎพาเรโตนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงว่า อย่างที่พลอยบอกนะคะ คือในแต่ละวันเนี่ยค่ะ เรามีภาระหน้าที่มากมายหลายอย่าง แต่เราจะต้องมีกลยุทธ์ในการทำงานคือทำงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ให้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ๋งไหมล่ะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละข้อนะคะว่า เราจะใช้กฎนี้ ยังไงกันบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าวิธีในการนำเอากฎ แปดสิบยี่สิบ เนี้ยไปใช้ในองค์กรหรือว่าในบริษัทของเราอย่างไรกันบ้างนะคะ มีอยู่ทั้งหมด หก ข้อด้วยกันนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า หลักการของ Pareto เนี่ยค่ะ เขาให้เราอะโฟกัสงานที่จะให้ผลลัพธ์กับเรามากที่สุด แล้วให้ทำมันเป็นอย่างแรกนะคะ ก็คืองานที่จะให้ผลตอบแทนเรามากที่สุดให้ทำมันเป็นอย่างแรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่เล็กหรือใหญ่อย่างที่พลอยบอกไปแล้วนะคะ ล้วนก็ทั้งล้วนทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเขาจะต้องมีแผนการทำงาน มีเป้าหมายขององค์กรนะคะ แล้วแต่ละที่ บางทีอาจจะตั้งเป้าหมายที่ไกลที่ใหญ่นะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานหรือว่าพนักงานเนี่ยค่ะ เขา จะต้องชัดเจนในทิศทางที่จะไปด้วยกันใช่ไหมคะ ทีนี้คนในบริษัทเนี่ยค่ะ หรือว่าพนักงานในบริษัทในองค์กรเนี่ยค่ะ ต้องตอบตัวเองให้ได้ว่างานที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย มันจะส่งผลลัพธ์ต่อเป้าหมายขององค์กรได้มากแค่ไหนนะคะ แล้วอะไรผลลัพธ์ที่องค์กรเนี่ยต้องการมากที่สุดเพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ วิธีนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อคุณจะต้องโฟกัสนะคะ ต้องโฟกัสกับงานที่สำคัญจริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราอะค่ะโฟกัสนะคะกับงานที่สำคัญชิ้นนั้นนะคะ มันจะทำให้เราอะไปถึงเป้าหมายได้เร็ว แล้วก็ไม่เสียเวลานะคะ ไม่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 ไปเสียเวลากับงานอื่นๆที่ไม่ได้ส่งผล ต่อเป้าหมายขององค์กรหรือว่าผลลัพธ์ขององค์กรนะคะ เพราะว่าหากว่าเราไปเสียเวลากับงานอื่น มันอาจจะทำให้โปรเจกต์ที่เรากำลังทำนะมันเสียเวลาไปยิ่งมากกว่าเดิมนะคะ ทีนี้ข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าให้เราอะค่ะกฎแปดสิบยี่สิบเนี่ยค่ะเขาบอกว่าให้เราหาให้เจอว่ามีความสัมพันธ์ทางธุรกิจใด ที่ส่งผลให้องค์กรของคุณไปข้างหน้าได้ไกลกว่าเดิมอีกนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ในบางครั้งอะค่ะ องค์กรนะคะ ต้องการรักษาความลับทางธุรกิจ เพื่อว่าในอนาคต อองค์กรของคุณหรือว่าบริษัทของคุณเนี่ยค่ะจำเป็นที่จะต้องขอความช่วยเหลือ หรือว่ามีความมี network มีเครือข่ายนะคะ ที่ทำให้การดำเนินงานนั้นนะสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ แต่หากว่าองค์กรของคุณนะคะ รักษาความเขาเรียกว่ารักษาความสัมพันธ์ไปกับทุกคนจะทำให้คุณเสียเวลานะคะ อันนี้จริงๆแล้วเราสามารถเอามากฎข้อนี้มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันเราก็ได้นะคะ เพราะบางทีเรา เราสามารถเลือกได้ว่าอันอันไหนที่ อย่างในอของพลอยเองเนาะมันจะมีมันจะมีโครงการโน่นนั่นนี่เข้ามาเยอะแยะมากมาย เวลาเราจะตั้งบริษัทเนาะเขาก็จะให้เราไป อบรมของหน่วยงานโน่นกระทรวงนี้โน่นเยอะมากเลยนะคะ หลายๆกระทรวงนะคะ ทีนี้เราอะค่ะต้องมาดูว่า อ่าอันไหนที่มันจะส่งผลตรงๆกับธุรกิจของเรา แล้วให้ประโยชน์กับธุรกิจของเราจริงๆ แล้วเลือกไปแค่ไม่ต้องเยอะค่ะ แค่ประมาณสัก สองสาม โครงการก็พอเอาที่มัน ได้ผลลัพธ์จริงๆกับองค์กรของเรานะคะ เพราะไม่งั้นเราจะเสียเวลาไปกับเรื่องของการสัมมนาอบรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันมีทั้งปีนะคะ เพราะว่าแต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรที่เป็นหน่วยงานภาครัฐเขาก็ได้งบประมาณมา แล้วก็ก็จะเชิญเราไปให้ไปอบรมด้านโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะเยอะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าอันนี้เราต้องดูว่าบางทีเราอยากจะได้ network อยากได้ connection ใช่ไหมคะ แต่เราอะต้องเลือกต้องเลือกนะคะ คืออ่าเราไปงานเนี่ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ให้ได้ connection ที่ดีนะคะ ให้ได้ผลลัพธ์ที่มันสามารถที่จะ ต่อยอดกับกิจการเราได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เราสามารถ เอามาใช้กับชีวิต ส่วนตัวเราก็ได้นะคะ บางทีเราอ้างตัวเองว่าเราไม่มีเวลาการออกกำลังกายใช่ไหมคะ แต่เราเสียเวลาไปกับการทำอย่างอื่นเยอะมากนะคะ ฉะนั้นลองใช้กฎ แปดสิบยี่สิบ นี้กับการกับการใช้ชีวิตของเราเองก็ได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ อะไรที่ทำให้งานคุณไม่เดิน หลัก กฎของ แปดสิบยี่สิบ เขาบอกว่าให้กำจัดสิ่งรบกวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ เพื่อให้โฟกัสงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาบอกว่าในองค์กรนะคะ พนักงานบางทีอะค่ะทำงานไม่ทัน แล้วค่อยมาทำงานเอาตอนที่มัน deadline แล้ว หรือว่าแบบใกล้จะถึงเวลาที่จะส่งมอบงานแล้ว ไฟลนก้นแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ บางทีอะค่ะ ปัญหาเกิดจากสิ่งรบกวนเล็กๆน้อยๆในออฟฟิศ อย่างเช่น บางออฟฟิศนะคะ พนักงานเอาลูกเล็กมาเลี้ยงเงี้ยค่ะ ทำให้เขาเสียสมาธิในการทำงาน ทีนี้เจ้าของหรือว่าผู้บริหารเนี่ยค่ะ อาจจะต้อง ให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหา เราอาจจะจัดเป็นห้องนึงสำหรับเด็กไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อไม่ให้มีเสียงรบกวน หรือว่าไม่ให้มีเสียงมาวิ่งเล่นในขณะทำงานใช่ไหมคะ อันนี้เพื่อให้พนักงานนะคะ เขาจะได้โฟกัสงานให้เต็มที่ คืออ่าทำงานได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ทีนี้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าบรรยากาศอย่างอื่นนะคะ จัดสภาพแวดล้อมในการทำงานให้ดี อุณหภูมิแอร์ที่เหมาะสมไม่หนาวจนเกินไป หรือว่าไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ อันนี้หรือว่าการใช้โทรศัพท์ของเพื่อนร่วมงาน เราอาจจะมีที่ที่หนึ่ง เป็นจุดเป็นห้องสำหรับ คุยโทรศัพท์อย่างนี้นะคะ เพื่อป้องกันเสียงรบกวนนะคะ โอเค ข้อนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เจ้าของกิจการหรือว่าผู้บริหารนะคะ เราอะค่ะไม่ควรตั้งเป้าหมายเยอะให้มันสเปะสปะ แล้วก็ เขาเรียกว่าพนักงานนะคะ เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะ เราควรจะทำแค่เป้าหมายเดียวก่อน แล้วก็ ให้เป้าหมายนั้นนะคะ บรรลุให้ได้ ก็คือต้องเดินไปถึงเป้าหมายให้ให้ได้นะคะ แล้วอันเนี้ยค่ะ คือเป็นอะไรที่สำคัญมากจริงๆนะคะ เพราะว่า ถ้าเราอ่ะมีเป้าหมายที่มันเยอะแล้วมันดูสเปะสปะนะคะ พนักงานเขาก็จะไม่รู้ว่าอันไหนคือเป้าหมายที่สำคัญจริงๆ เขาจะเข้าใจว่าเออดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะสำคัญไปหมด แล้วก็ขาดการโฟกัสนะคะ อันเนี้ยค่ะ ก็จะทำให้งานอาจจะไม่เสร็จ หรือว่าอาจจะเป็นการพอกพูนจนกลายเป็นงานค้างได้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่ ก็คือให้เราอะค่ะ ให้ผู้บริหารนะคะ ตั้งเป้าหมายระยะใกล้ก่อน ซึ่งอาจจะเป็นเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานของสิ่งที่สำคัญทั้งหมดนะคะ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เป้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้พนักงานให้ทุกคนนะคะโฟกัสแล้วก็ให้ความสนสนใจไปกับเป้าเป้าเดียวกันอันนี้ค่ะ ให้เสร็จในระยะรวดเร็วนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ เพื่อเราจะได้เดินไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ง่ายด้วยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เวลาในการทำงานก็สำคัญนะคะ หาให้เจอว่างานอะไรที่ใช้เวลากับมันเยอะเกินไปนะคะ เพราะเพราะว่าในบางครั้งอะค่ะ งานที่ใช้เวลาเยอะแต่กลับให้กลับไม่ได้ผล เขาเรียกว่าไม่ได้ productivity มากเท่าที่ควรนะคะ เพราะงานนั้นอาจจะไม่ใช่งานสำคัญ เช่นนะคะ เราใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงกับการตอบอีเมลนะคะ แทนที่เราใช้เวลาแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือ สามสิบ นาที แล้วที่เหลือค่ะ เราค่อยไปใช้เวลาที่เหลือไปเจรจาหรือว่าหารือกับ ปรึกษาหารือกับลูกค้านะคะ สิ่งที่ควรทำนะคะก็คือแจกแจงรายการที่ต้องทำว่า อะไรที่ส่งผลต่อเป้าหมายองค์กรที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วอะไรที่ส่งผลต่อ productivity แล้วดูว่างานไหนที่ใช้เวลากับมันมากที่สุด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ให้ให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจน แล้วตัดสินใจว่าเราจะทุ่มเทเวลากับงานอะไรก่อนนะคะ ที่ให้ผลลัพธ์ แล้วก็ คาดว่าจะให้มูลค่า ให้ค่าตอบแทนที่เยอะที่สุดก่อนค่ะ ข้อหกนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่า ผู้บริหารนะคะ คืออ่าถ้างานที่เราไม่ถนัด ถ้างานที่เราไม่ถนัดนะคะ อย่าลังเลที่จะหาความช่วยเหลือ หรือว่าหาคนอื่นช่วยเหลือ หรือเราอาจจะจ้างเป็นฟรีแลนซ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ เราหนึ่งคนหรือว่าเราเพียงคนเดียวเนี้ยค่ะ จะสามารถถนัดงานซะทุกอย่าง อันนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอะค่ะ อ่า มันความสำเร็จมันไม่ได้บางทีมันไม่ได้มาจากคนคนเดียวนะคะ เราอาจจะต้องมีทีมนะคะ มีหลายๆทักษะเข้ามาช่วย คนที่เก่งในเชี่ยวชาญในแต่ละด้านในแต่ละงานเข้ามาช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อจำเป็นต้องมีเพื่อนร่วมงานหรือว่าจำเป็นต้องมีทีมนะคะ ก็เราจำเป็นจะต้อง จัดการมอบหมายมามอบหมายงานให้แต่ละคนในใน ในส่วนที่เขาถนัดหรือว่าเชี่ยวชาญในแต่ละด้านนั้นออกไปนะคะ เพื่อ จะได้ งานที่เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ จะเป็นการใช้พละกำลังที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ไม่งั้นนะคะ อขอแก้ไขค่ะ ไม่งั้นนะคะ เราจะใช้พละกำลังไปทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ผลลัพธ์แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือจะจะยิ่งทำให้เกิดข้อผิดพลาดมากขึ้นนะคะ ถ้าเราหวงงานทำไว้แต่คนเดียวนะคะ ฉะนั้น อันนี้ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ ต้องมาหวงงานอยู่นะคะ มันเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจ กระจาย ความรับผิดชอบให้แต่ละคน ให้แต่ละ หน่วยงานหรือว่าในให้ให้คนที่เขามีความเชี่ยวชาญกว่าเราเป็นคนที่รับผิดชอบไปนะคะ อันนี้จะทำให้ งานเสร็จเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดข้อผิดพลาดที่น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็วิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่ทำให้งานนะคะ ไปข้างหน้าได้รวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ก็ทั้งหมดมี หก ข้อนะคะ สรุปสรุปสั้นๆนะคะ กฎของ แปดสิบยี่สิบ ของ Pareto เนี่ยค่ะ ก็คือมีประโยชน์ในเรื่องของการจัดการ แล้วก็ หากว่าเราอะค่ะต้องการ ให้องค์กรเนี่ยค่ะบรรลุเป้าหมาย ได้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอย่างเหมาะสมที่สุดเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดหลักการนี้ค่ะ สามารถเอาไปใช้ในองค์กรเราได้นะคะ สำหรับมือใหม่อย่างพลอยเองนะคะ เราอย่างที่บอกอะค่ะ เราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้ทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมคะ ทุกแผนกในโรงงานในออฟฟิศเนี่ยค่ะ เราไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ฉะนั้นนะคะ เราอาจจะทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วให้ผลลัพธ์ไปที่ แปดสิบ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยกลยุทธ์ หก ข้อที่พลอยบอกไปนะคะ หก ข้อที่เราที่พลอยได้ บอกกฎนี้ไปตั้งแต่ข้างต้นนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ รับรองค่ะว่าทำให้งานคุณนะคะเร็วขึ้น แล้วก็จะทำให้คุณมีเวลาไป ทำอย่างอื่นที่ให้ประโยชน์ได้มากขึ้นด้วยค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน บ๊ายบาย